สวัสดีครับ พบผมช่อง Gee Holiday วันนี้ก็มาขับแอป G เหมือนเดิมเนาะวันนี้เป็นวันจันทร์แล้วก็เป็นสัปดาห์ที่เท่าไหร่อ่ะ สัปดาห์ที่สองของเดือนมิถุนา ก็ดูซิว่า ผ่านมาสองสัปดาห์แล้ว ตั้งแต่เดือนเอ่อเดือนพฤษภาเนาะปลายเดือนพฤษภาจนมาถึง ต้นเดือนของมิถุนาเนี่ย ราคาจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวผมอัปเดตให้อีกที เดี๋ยววันนี้ผมไปวิ่งกันเนาะวันนี้เป็นวันจันทร์ทำงานปกติ พอผมเปิดดูเนาะ จะรู้ได้ไงใช่ไหมว่า วันนี้จะมีลูกค้าเยอะไม่เยอะก็คือ อ่า ในแอปพลิเคชันเนี่ย มันจะมีบอกเนาะว่าจุดไหนที่มีรับส่งคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยอ่า ก็คือมันจะขึ้นเป็นรังผึ้งอะครับ อย่างของโบทอะไรเงี้ยมันจะขึ้นเป็นแถบสีส้ม สีแดง สีแสดอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คือว่าจุดนั้นน่ะมันจะมีต้องการเรียกใช้ บริการเยอะ อืมเราก็คือจับจุดไปตรงนั้นว่าเออเราถ้าเราอยากได้ลูกค้าเนาะเราก็ไปวิ่งแถวนั้นอะไรอย่างเงี้ย อ่าเราก็จะได้ลูกค้าเนาะบริเวณนั้นต้องการลูกค้าเยอะอะไรอย่างเงี้ย อืม วันนี้ผมก็วิ่งสองแอปแล้วเนาะทั้งแอป G แอป B เลย ก็แอป G เนี่ย ผมจะตั้งเป็นตัว Just Grab แล้วก็ Grab Car แล้วก็ Grab Express เนาะ หรือไม่ได้วิ่ง Express ดีว่า Express ไม่ค่อยมีอ่ะ อืม แต่ว่าของแอป B เนี่ย ผมจะเป็น วิ่งแค่โหมดเดียวเลยก็คือเป็นโหมด แบบว่าที่เก็บค่าโดยสารปกติอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้เป็น Economy อ่ะนะ เออ ก็คือเก็บค่าโดยสารปกติเลยอันนี้ ดูซิว่าวันนี้จะมีคนเรียกหรือเปล่าเนาะว่าได้กี่เที่ยว ตอนนี้ผมก็อยู่ ออกวิ่งอ่ะ ออกวิ่งประมาณ อ่าเก้าโมงสิบนาที ก็คือเปิดระบบอะไรอย่างเงี้ย ก็สแกนนงสแกนหน้าก็คือเก้าโมงสิบนาทีเลย อ่า เดี๋ยวผมตั้งเป็นทิปเริ่มจากศูนย์แล้วกันเนาะ อ่า เป็นศูนย์เลยทิป ก็เห็นมีคอมเมนต์หลายคนบอกว่า เออ คือ คำนวณน่ะ ที่ที่ผมคำนวณน่ะ ก็คือคร่าวๆนะ ไม่ไม่ได้แบบแบบเป๊ะเวอร์อะไรเงี้ย เพราะว่าผมยังไม่ได้คิดค่าไอตัวรถติดเข้าไปอะไรเงี้ย ค่าสิ้นเปลืองการรถติด ผมแค่คร่าวๆประมาณนั้นน่ะ เออ ก็คือไม่ได้คิดส่วนเวลาที่รถติดไป ถ้าจะคิดเวลารถติดเนาะ มันจะมี สามารถเข้าไปคิดได้ในในในเว็บเลย เพราะว่ามันจะมีอ่าเราพิมพ์ไปว่ามิเตอร์แท็กซี่อะไรคิดค่ามิเตอร์แท็กซี่อะไรเงี้ย เออ มันก็จะขึ้นเลยให้เราไปใส่ว่าเราเวลารถเราอ่ะติดกี่ชั่วโมง กี่นาทีอะไรเงี้ย ใช้เวลาไปเท่าไหร่ แล้วค่าค่าใช้จ่ายอ่ะมันควรเป็นเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ เออ มันมันจะมีบอกอยู่เลยนะ รู้สึกว่า ชั่วโมงนึงเท่าไหร่ไม่รู้เกือบสามสิบมั้งสามสิบบาทอะไรเงี้ยเออถ้าเป็นชั่วโมงนึงอะนะสามสิบบาท ซึ่งทางของของแอปเราเนี่ยทางของแอป B แอป G เนี่ยมันไม่ได้คิดเยอะขนาดนั้นไงมันไม่ได้คิดค่ารถติดให้เราเยอะขนาดนั้นอะอย่างอย่างน้อยเลยมันก็คิดแค่ไม่กี่บาทอะห้าบาทสิบบาทแค่นี้ไม่เกินสิบบาทเลยผมเคยเจอมาเนาะไม่เกินสิบบาทเลยเออค่ารถติดอะผมก็เลยไม่ไม่ค่อยได้เอามาคิดเท่าไหร่ตรงนั้นแต่ถ้าคิดนี่คือพูดง่ายๆว่า เราไม่เหลือกำไร <laughs> เราไม่เหลือกำไรเราแค่คิดแค่ค่าน้ำมันอย่างเดียวพออ่ะเออค่าน้ำมันคร่าวๆเนาะไม่ได้เป๊ะเวอร์อะไรขนาดนั้นคือที่จริงอ่ะถ้าเข้าไปในเมืองอ่ะ อ่ามันไม่ถึงหรอกรถผมมัน สิบเจ็ดจุดเก้า กิโลเนาะแต่ผมคิดไปสิบเจ็ดไงแต่ถ้าจะเอาเป๊ะเลยอ่ะคือมันมันต้องละเอียดมากครับผมแค่ทำคร่าวๆพอว่าเออว่าประมาณเนี้ยบวกลบมันก็ไม่เกินไม่เกิน สามสี่ บาทหรอกครับเออจริงมันไม่เกินสามสิบบาทต่อกิโลหรอกถ้าบวกลบอะเนาะเอออันนี้ผมก็เลยไม่ไม่ไม่ได้ทำแบบละเอียดยิบขนาดนั้นแค่นี้ผมก็ว่ามันก็โอเคแล้วว่าให้เห็นภาพรวมคร่าวๆเนาะเออผมก็ขออภัยทุกคนด้วยนะที่ที่ไม่ได้ทำแบบละเอียดยิบขนาดนั้นเพราะว่า มันอาจจะใช้เวลาเยอะครับอืมผมก็เลยไม่ไม่ได้ทำให้มันละเอียดขนาดนั้นคือคร่าวๆครับพอคร่าวๆแต่ก็ที่ผมบอกว่าบวกลบประมาณ อ่าสามสองบาทสามบาทประมาณนี้ไม่ไม่ไม่ต่างไม่ต่างกว่านี้หรอกครับแต่ว่าถ้าค่ารถติดเนี่ยมันคือ ถ้าเก็บจาก แท็กซี่หรือว่าวิ่งบริษัทอะไรเงี้ยคือมันจะคิดประมาณเกือบ สิบห้าบาทสามสิบบาทเลยนะต่อชั่วโมงอะนะถ้าถ้าผมจำไม่ผิดก็ต้องเข้าไปดูอ่าในในระบบที่ว่าค่ามิเตอร์แท็กซี่อะไรเงี้ยเออเราก็ต้องสามารถ เราสามารถเข้าไปเช็คได้อืมอันนี้เนาะเออผมก็ฝากไว้แต่ว่าผมก็คงไม่ได้ละเอียดจนเอาแบบเวลาขนาดนั้นมามา มารวมทั้งหมดเนาะเพราะว่ามัน มันต้องใช้ความละเอียดเยอะในการในการคำนวณในการ นู่นนี่นั่นอีกอะไรอย่างเงี้ยอืมผมก็เลยอาจอาจจะไม่ได้ทำเนาะผมแค่ทำพอคร่าวๆเฉยๆสังเกตเฉยๆว่ามันได้ประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์เนาะเออก็ก็ขอบคุณมากครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันเนาะว่าวันนี้จะได้กี่รอบกี่เที่ยวแล้วก็เอามาคำนวณแบบคร่าวๆแหละไม่ได้เป๊ะเป๊ะขนาดนั้นหรอกเนาะเพราะว่าผมวิ่งตอนประมาณเก้าโมงอาจจะเลิกสักบ่ายโมงบ่ายสองประมาณนี้อืมแค่นี้พอ ประมาณสัก สามสี่ ชั่วโมงห้าชั่วโมงนี้ก็พอแล้วครับ <laughs> โอเคเนาะเดี๋ยวไปดูกัน ของแอป G เนาะเป็น G Express ก็มาแล้ว ไประยะประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโล หนึ่งจุดสาม กิโลไปรับ อยู่ใกล้ๆราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบ เจ็ดบาทได้หกเพชร อ่าตัวนี้เป็นจ่ายเป็นแก๊ปเพย์เนาะ ไว้น่าจะเป็น ผลไม้ปะเนี่ย รู้เหมือนกันอะเดี๋ยวต้องไปดูก่อน ก็ราคาดีอยู่นะ เดี๋ยวไปดูว่าระยะทางมันเท่าไหร่ เมื่อกี้อ่านไม่ทัน อ่า น้ำหนักประมาณ สามสิบ กิโล น้ำหนัก สามสิบ กิโลเนาะ ก็โทรหาลูกค้าแล้ว ลูกค้าไม่รับสาย ฮัลโหลสวัสดีครับ จากแก๊ปนะครับ พอดีผมมารับของครับ อันนี้บริษัทอะไรนะครับ อ๋อ ติดป้อมยามอยู่หน้าด้านหน้าเลยเหรอครับ อ๋อ โอเคครับ ผมกำลังไปพอดีผม รู้สึกว่าจะเป็นเจลความเย็นนะ อืม สองกล่อง ก็ ฮัลโหลสวัสดีครับ จากแก๊ปนะครับ เดี๋ยวจะมีพัสดุไปส่งนะครับ อ่า ก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้าสาม เอ้ย ยี่สิบห้า ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีอะครับ จาก จี พี เอส ไป อันนี้ ครับ อ๋อ โอเคครับ ได้ครับ ขอบคุณครับ อืม ก็เขาบอกว่า ใกล้ถึงโครงการแล้วค่อยโทรหาเขาอีกที Let's go ตอนนี้ผมก็วิ่งมาเนาะ หางานได้ในกิโลที่ห้า เออ ประมาณ ห้า กิโลอ่ะ ผมได้งานแรก อ่ะ เดี๋ยววันนี้ก็วิ่งไป รู้สึกว่าวิ่งด้านล่างอ่ะ มันจะใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีเลย อ่า ยี่สิบ กิโล โอ้ ก็เท่ากับว่าผมวิ่งมา ยี่สิบห้า กิโลได้ค่าโดยสารอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึงนะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท เออ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท เพราะว่าลูกค้าไม่ให้ขึ้นทางด่วนเนาะ เออ ก็ปิดจบไปแล้ว หนึ่งรายการของ G Express ได้มา หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท ได้มา หก เพชร ตอนนี้ผมก็ วิ่งมาชั่วโมงหนึ่งระยะทางก็ยี่สิบหกกิโล โดยประมาณยี่สิบหกกิโล ตอนนี้ก็ยังไม่มีลูกค้าเรียกพอดีมาส่งเสร็จเมื่อกี้ หนักอยู่ <laughs> น่าจะสิบห้ากิโลอ่ะลังเนื้อ หนักอยู่หนักอยู่ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันงานต่อไป นี่ผมก็อยู่เส้นบางนาตราดนะอืม บางนาตราด บางแก้วอะไรอย่างเงี้ยเออ เดี๋ยวไปดูเที่ยวที่สองกันเนาะ เมื่อกี้ก็ตกกิโลละเก้าบาทกว่าๆนะถ้าเกิดว่าขึ้นทางด่วนมาเนาะแต่ว่าขึ้นทางด่วนก็ประมาณยี่สิบห้าบาทมาลงที่บางนาตราด อ่า แต่ว่าผมไม่ได้ขึ้นมาก็คือวิ่งด้านหลังมาเลยเพราะว่ามันลูกค้าไม่รับสาย ลูกค้าไม่ให้ขึ้นแล้วแหละเออเพราะว่ามันก็วิ่งมาด้านหลังมันก็ถึงนะ แต่ประมาณ ยี่สิบกิโลอ่ะเออวิ่งมาเนาะยี่สิบกิโลก็เลยไม่ได้ขึ้นทางด่วนมา ยี่สิบกิโลได้มาหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทก็ตก กิโลละเกือบสิบบาทอ่ะเออประมาณนั้นกิโลละเกือบสิบบาทเลยนะ ก็ถือว่าโอเคนะ Grab Express อ่ะเออโอเคอยู่เลย แต่ถ้าเกิดไม่ขึ้นมาก็เออถ้าถ้าเกิดขึ้นทางด่วนมาเนาะก็จะได้กิโลละประมาณเกือบสิบเอ็ดบาทอ่ะเพราะมันสิบเจ็ดกิโลอ่ะมาลงตรงเนี้ยมาถึงเลยอ่ะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ Grab Express แต่ว่ามันจะเสียเวลาตรงที่เราต้องดีลกับลูกค้านั่นแหละว่าเออจะอะไรยังไงอย่างนี้เนาะต้องไปรอต้องไปรับอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นแหละอย่างอื่นราคาดี Express เนี่ยดีผมยอมรับว่าราคาดีอยู่ ถามว่าของหนักไหมมันก็มันก็ยกได้อยู่ครับไม่ได้หนักขนาดนั้นแล้วอีกอย่างเขามีคนมารับ มารับมาส่งยกขึ้นยกลงให้อะไรอย่างเงี้ยก็โอเคครับผมว่าไม่ได้หนักอะไรเท่าไหร่ ก็ถือว่าราคาดีอยู่นะ Express อืม โอเคเดี๋ยวไปดูรอบที่สองกันเนาะ นะครับว่าจะได้ที่ไหน แอปปีก็เรียกแล้วนะ ราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทมั้งเมื่อกี้ที่เห็นแวบๆหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาท แอปบีเรียกแล้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ไปรับ สองจุดห้า กิโลผมตั้งไว้รัศมีอยู่ที่หนึ่งนะแต่ว่านี่น่าจะไม่มีลูกค้า น่าจะไม่มี คนขับอยู่แถวนี้ก็เลยเรียกเราไป เออ สองจุดห้า กิโล เลยไปส่งที่ไหนอาจจะไกลอยู่นะ เดี๋ยวไปดูกันครับผม
Uh, can you please open the back door?
ราคาจริงๆอ่ะอยู่ที่สองร้อยเก้าบาท เก็บลูกค้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่บาทมั้งเออถ้าจำไม่ผิด จ่ายเป็นตัว เครดิตของแอป B นะจ่ายเป็นเครดิต จ่ายเป็นเครดิต วิ่งมาสิบเจ็ดกิโล สิบเจ็ดกิโลอ่ะถ้าไม่นับรวม ไปรับอ่ะมันก็ถือว่าราคาโอเคนะอืมราคาโอเค เพราะมันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่บาทเนาะแต่อันนี้ถ้านับ ที่วิ่งไปรับด้วยอ่ะ สองจุดห้า กิโลสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบกิโล ได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทก็ตกกิโลละ อ่าประมาณแปดบาทกว่าๆเออเกือบเก้าบาทแหละ แล้วก็ เขาให้เก็บค่าโดยสารจริงอ่ะสองร้อยเก้าบาทแต่ถ้าวิ่งไปรับ มันคิดรวมมาถ้าไม่หักค่าคอมก็คือ ก็คือได้เต็มๆเลยก็คือราคานี้กิโลละสิบบาทเลยแต่คราวนี้มันหักค่าคอมเนาะมันก็เลยไม่ได้กิโลละสิบบาทได้กิโลละแปดบาทกว่าๆเกือบเก้าบาทแหละ อันนี้ของแอป B นะอืม แอป G ยังไม่มีเรียกมาเลย อืม แอป G ยังไม่มีเรียกมาเลยตอนนี้ผมก็อยู่ อ่าพระรามเก้าเนาะเส้นพระรามเก้า ก็ยังไม่มีลูกค้าเพิ่งจะได้สองเที่ยวเองวิ่งมาประมาณ เกือบสองชั่วโมงแล้ว เพราะว่าระยะทางไกลอยู่วิ่งมาพระรามเก้าสิบเจ็ดกิโลอ่ะอืม ได้มา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สี่บาท แล้วประเด็นจ่ายเป็นตัว <laughs> เครดิตด้วยไง แล้วก็มีค่าทางด่วนอีกหนึ่งร้อยยี่สิบ วิ่งมาพระรามเก้า อ่าเขาเรียกว่าตรง ตรงไหนอะ ผมก็เรียกไม่ถูกเดี๋ยว นั่นแหละเอาประเด็นว่าคืออยู่แถวสถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นน่ะเออนั่นแหละอยู่แถวเนี้ย เส้นพระรามเก้านี่แหละ ก็ถือว่า ไกลอยู่สิบเจ็ดกิโล โอเคครับเดี๋ยวไปดูรอบที่สามกันว่าจะได้เป็นของอะไรเนาะ แต่รถใหญ่อะไม่ค่อยมีนะไม่ค่อยขึ้นเลยรถใหญ่อะ เออแปลกมาก งานไม่ค่อยมีเลยรถใหญ่อะงงเลย อืม วิ่งมาพระรามเก้าแล้ว <laughs> จะกลับบ้านแล้วศรีนครินทร์แล้วเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวไปดูเที่ยวต่อไปเนาะ เที่ยวที่สาม รายได้รวมก็ประมาณสามร้อยกว่าบาทนะสามร้อยสี่ร้อยแหละประมาณนั้น โดนหักค่าประกันของ แอป G ไปยังไม่ได้ขับอัพคนสักเที่ยวเลยโดนหักค่าประกันคนไปแล้วผมได้ของ Express ไงมันก็เลยหักของ Express ไป ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า บาทประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวไปดูกันครับผมรอบที่สามนะ โอเค ไป แอป G ก็เรียกมาแล้วนะ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บาท การปรับรายได้ การปรับรายได้อีกแล้ว ว้าย ได้ได้ยินคำนี้แล้วไม่ค่อยรู้รู้สึกไม่ค่อยดีเลย อ่าไปรับประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโล หนึ่งจุดสาม กิโล ไปรับลูกค้าเนาะ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บาท เออ แต่เก็บจริงไม่รู้เท่าไหร่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า โอเคก็ ลูกค้าให้ทิปมาสิบบาทเนาะ ของแอป G ราคามันอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเนาะ แต่คราวนี้ลูกค้าให้มาสองร้อยเลย ก็มาส่งเขา ด้านในเลยพอดียูเนียนมัน มันทำถนนทางเข้าด้านหน้าใหม่ มันไปส่งไม่ได้นะ <laughs> ผมก็เลยไหนเข้ามาแล้วยังไงต้องกลับรถ ผมก็เลยมาวนขึ้น มาส่งลูกค้าด้านด้านในอาคาร ชั้น บี เลยจอดตึกอะไรอะเออใต้ใต้อาคารเลยนะ อ่าก็เลยเขาก็เลยให้ทิปมาสิบบาท <laughs> ก็โอเคครับ ลูกค้าก็ยิ้มแย้ม น่าจะเป็นคน ไม่แน่ใจคนฟิลิปปินส์หรือเปล่า เออ หน้าตาเหมือนไทยอยู่นะ ให้มาสิบบาท ราคามันอยู่ที่อ่า ร้อยเก้าสิบบาทเนาะ เออ แล้วก็มี เก็บค่าไอ้นี่ด้วย ไอ้ตัว Life Cover อ่ะ เออ ค่าประกันโดยสาร แล้วก็ มีค่า อะไรแอปอีกอะไอ ค่าใช้แอปอีก ยี่สิบ บาท สรุปผมได้ ร้อยยี่สิบสี่ บาท อ่า แต่ การโดยสารอ่ะอยู่ที่ระยะกิโลนะ ประมาณ สิบสาม สิบสี่ กิโลอ่ะ เออ ประมาณนั้น แต่ได้ ร้อยยี่สิบสี่ บาท ลูกค้าให้ทิปมาอีก สิบ บาท ก็เป็น ร้อย สามสิบสี่ บาท เอ้ย เออ ถูกแล้ว ร้อยสามสิบสี่ บาท นั่นแหละ รถติด อันนี้ผมไม่ได้คิดรถติดนะ ถามว่าราคาก็โอเคอ่ะ ก็ ก็ราคาก็ ก็ไม่ ไม่ได้น่าเกลียดมาก แต่ก็ยังน่าเกลียดอยู่นะ เออ ไม่ได้น่าเกลียดมาก แต่ก็น่าเกลียดอยู่นะ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เที่ยวที่สามเนาะ รวมๆแล้วยอดเงินน่าจะอยู่ประมาณ ห้าร้อย เออ เกือบเกือบห้าร้อย สี่ร้อยกว่าบาทได้อยู่ ยอดเงินประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทอยู่ อันนี้ผมว่าจะตั้งกลับแล้ว ถ้าได้เที่ยวนี้ก็คือครบ ห้าร้อย ผมก็กลับแล้ว ผมวิ่งมาตอนนี้ เจ็ดสิบ กิโลอ่ะ เออ วิ่งมา เจ็ดสิบ กิโลนะ สรุปนะครับ ยอดวันนี้ก็วิ่งไปประมาณ สี่ ชั่วโมงนะอาตีไปเป็น สี่ ชั่วโมงแล้วกัน อ่า วันนี้สรุปเลยเนาะก็ วิ่งมาประมาณ สี่ ชั่วโมง อ่า ประมาณ สี่ ชั่วโมง สิบโมง สิบเอ็ด สิบสอง อ่า สิบสาม อ่ะ ตีไป สิบสาม ไป สี่ ชั่วโมง ได้มา สี่ร้อย เอา เอามีออเดอร์เข้ามาเฉยเลย ไปที่ไหนแล้วเนี่ย เออ เออไม่รู้เหมือนกันผมตั้งไปที่คอนโดผมอะเนาะแต่มีลูกค้ามา เอา ราคา เจ็ดสิบหก บาท มีการปรับรายได้ โอเค เดี๋ยวผมสรุปให้อีกทีเนาะพอดีมีเข้ามาเมื่อกี้ ครับ มารับ หนึ่ง กิโลไปส่ง หกจุดสาม กิโล ถ้าตีก็ประมาณ ถ้าตกกิโลละ สิบ บาท ใช่ กิโลละ สิบ บาท เพราะว่ามันได้ เจ็ดสิบหก บาทเนาะเออมันได้ เจ็ดสิบหก บาท รวมกับมารับแล้วก็ส่งเนี่ยจะเป็น เจ็ดจุดสาม กิโล ก็ตอบว่าตกกิโลละสิบ สิบเอ็ด บาท เกือบสิบ สิบเอ็ด บาทเลยอ่ะ เออ ก็โอเคอยู่นะ ของแอป G โอเค เดี๋ยวไปดูกันเนาะลูกค้า มาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้ไปไหนครับพี่
ไอ ซอย สิบเอ็ดนะ
ก็สรุปเลยนะ ได้ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทประมาณนั้นแหละ ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกคนเนาะที่มารับชมคลิปนี้เนาะ ถ้าหากมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ช่องผมช่อง Gee Holiday เนาะ ก็ โอเค สำหรับวันนี้ก็จบแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย